พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ตั้งโครงการหลวงเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยมีพระราชประสงค์เพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเขา ลดการปลูกฝิ่น และฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธาร
ใส เพดานจะไม่ลดลงนะครับโดยเราจะอภิปรายถึงปัญหาโดยนะครับแต่ว่ายุทธวิธีในการเรียกร้องและในการขีดเส้นตายต่อรัฐบาลนะครับเราจะใช้วิธีการกินข้าวทีละคำนะครับจะเน้นย้ำพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนที่เห็นด้วยกับการขับไล่รัฐบาลประยุทธ์นะครับก็ขอให้ออกมารวมตัวกันวันที่ สิบสี่ ตุลาคม
เพื่อประเทศชาติและประชาชนเท่านั้นไม่ใช่เพื่อ
ตัวอย่างผมยกตัวอย่างอย่างเช่น
ผมคิดมาโดยตลอดว่าโอ้ไม่มีทางหรอกที่คนฝรั่งเศสจะ
มาชุมนุมค่ะนะคะก็ สังเกต
นะครับแล้วน่าสังเกตว่าในรอบ สองสาม วันนี้มีการระดมนะครับมวล
ในระยะเวลา สิบสอง ปี เพื่อหวังประโยชน์ในธุรกิจดาวเทียมที่มีการ
ห้าร้อยหกสิบ ให้สิทธิคู่ความในการยื่นอุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาได้ภายใน สามสิบ วัน คดีนี้นายวัฒนาได้รับการประกันตัวจากศาลฎีการะหว่างอุทธรณ์คดี